สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันตามเคยนะคะ ทุกวันอังคารและวันศุกร์ ซึ่งเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ในพระธรรมหนึ่งสองสามยอห์นซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าจดหมายจากสาวกผู้เป็นที่รัก ตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ในหนึ่งยอห์นด้วยกันนะคะก็จึงได้เรามีโอกาสอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนพระวจนะของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะศึกษาพระวจนะของพระองค์ด้วยกัน เรารู้ว่าพระวจนะทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าที่จะพรักพร้อมกระทำการดีดำเนินชีวิตอยู่ในคุณงามความดีในวิถีของพระองค์ และพร้อมอยู่เสมอในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ ขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ตอนนี้เราอยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ วันนี้เราจะดูในข้อที่สี่ถึงข้อที่หกด้วยกันลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านเป็นฝ่ายพระเจ้าและได้ชนะเขาเหล่านั้น เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในท่านทั้งหลายเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก เขาเหล่านั้นเป็นฝ่ายโลก เหตุฉะนั้นเขาจึงพูดตามโลก และโลกก็เชื่อฟังเขา เราทั้งหลายเป็นฝ่ายพระเจ้า ผู้ที่คุ้นกับพระเจ้าก็ฟังเรา และผู้ที่ไม่ใช่ฝ่ายพระเจ้าก็ไม่ฟังเราดังนี้แหละเราทั้งหลายจึงรู้จักวิญญาณของความจริงและวิญญาณของความเท็จ ดิฉันจะตั้งชื่อเรื่องในตอนนี้ว่าคุณอยู่ฝ่ายไหน ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึงสองฝ่ายที่คริสเตียนอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ สำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้านานแล้วเรามักจะคุ้นเคยกับพระวจนะของพระเจ้าในโรมบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดซึ่งได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเราได้ ถ้อยคำนี้ดูง่ายๆนะคะ และหลายคนมักจะเอาไปเป็นถ้อยคำในการอธิษฐาน การประกาศชัยชนะ การพูดโดยประกาศกล้าวให้ผีมารซาตานรู้ให้ฝ่ายตรงกันข้ามสิ่งชั่วร้าย หรือสถานการณ์ไม่ดีทั้งหลายได้รู้ว่า เฮ้ย เราอยู่ฝ่ายพระเจ้านะ เราจะต้องมีชัยชนะ และใครจะต่อสู้เราได้ ไม่มีใครจะต่อสู้และเอาชนะเราได้ แท้ที่จริงแล้ว เราก็ต้องกลับมาสำรวจดูตัวเราเองว่าเราอยู่ฝ่ายไหนนะคะ แน่นอนถ้าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าไม่มีใครชนะเราได้ แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ฝ่ายพระเจ้าสิ เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้ให้เรารู้ว่า อะไรที่แสดงให้เห็นว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า ถ้าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า ศัตรูของเราคือใครคะ แน่นอนศัตรูของเราจะต้องเป็นผีมารซาตาน และการใช้ชีวิตประจำวันศัตรูของเราคืออะไรคะ ผู้ที่ช่วยเราในการดำเนินชีวิตประจำวันคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ และศัตรูของพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไรคะ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าศัตรูของพระวิญญาณคือเนื้อหนังกิเลสตัณหาความปรารถนาในโลกนี้การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะคะ การทะเลาะวิวาทอิจฉาริษยากัน นี่คืออาการของเนื้อหนัง ซึ่งเรายังดำเนินอยู่ในวิถีของเนื้อหนังไหม ถ้าเช่นนั้นเราก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเรายังดำเนินชีวิตในความรัก และคลิปก่อนๆที่ดิฉันก็พูดถึงเรื่องความรัก คนที่เกลียดชังพี่น้องคือคนเป็นฆาตกร คือคนฆ่าคนนะ การที่เราเกลียดใครสักคนหนึ่งแน่นอนเราจะไม่อยากจะเสริมสร้างหรือสร้างสรรค์หรือพูดสิ่งที่ดีกับเขานะคะ เราจะหาโอกาสที่จะทำร้ายเขาทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำนะคะ เราไม่อยากให้เขาได้สิ่งที่ดี นั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า การที่จะทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ก็วัดกันตรงที่ว่าใครคือศัตรูของเรานะคะ เราต้องรู้ว่าศัตรูของเราคือใคร ถ้าเราบอกว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า แต่เราใช้ชีวิตอยู่ฝ่ายมารซาตานหรือตรงกันข้ามกับพระเจ้าอะเราดำเนินชีวิตในเนื้อหนัง ดำเนินชีวิตอยู่ในบาปในความเกลียดชังในความแตกแยกความร้าวฉาน การดื้อดึงกันไม่เชื่อฟัง นั่นไม่ใช่วิถีของคนที่อยู่ฝ่ายพระเจ้า แต่อยู่ฝ่ายตรงกันข้าม และพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าถ้าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าเราจะมีชัยชนะอาเมนที่สำคัญที่สุดเราจะมีชัยชนะต่อโลก และมีชัยชนะต่อผู้ที่อยู่ในโลกนี้เอเมน ผู้ที่อยู่ในโลกนี้คือใครล่ะคะ ใครที่ถูกไล่มาอยู่ในโลกแห่งความมืด และเมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลกนี้ มันก็แย่งชิงไปครอบครองโดยการยึดเอาจากมนุษย์ที่จะเชื่อฟังมัน ฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าจึงห้ามเราว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในโลก เพราะว่าคนในโลกนี้เป็นของใคร เป็นของฝ่ายตรงกันข้ามที่เรารู้อย่างชัดเจนก็คือ ผีมารซาตาน และมันก็จะใช้สิ่งของในโลกนี้แหละหลอกล่อคริสเตียนให้ติดกับดักของมัน และถ้าคริสเตียนติดกับดักของมันแล้วก็จบนะคะ มันก็ ขังเราไว้จากสิ่งเหล่านั้น พระเจ้าของพระเจ้า จึงสอนเราให้เรียนรู้ที่จะรับการเปลี่ยนแปลงชีวิต ในพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเจ้าจะฟัง พระองค์นะคะ จะฟังพระองค์ และพระองค์จะฟังเขา ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าจะฟังเรา แต่ถ้าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าจะฟังเราได้อย่างไร หากเราดำเนินชีวิตตามวิถีของโลก และเราร้องทูลอธิษฐานให้พระเจ้าสนับสนุนสิ่งที่เราทำ มันเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะสนับสนุนในสิ่งที่พระองค์ไม่ทรงเห็นด้วย ที่ไม่ใช่วิถีที่พระองค์ทรงสอน ต้องเป็นวิถีที่พระองค์ทรงสอน ฉะนั้นคนที่อยู่ฝ่ายพระเจ้าจะดำเนินชีวิตตามวิถีของพระเจ้า คือตามพระวจนะของพระเจ้า และในพระวจนะของพระเจ้าตอนหนึ่งก็ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า คนที่ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าเขาจะมีฤทธิเดชอำนาจ เมื่อเขามีฤทธิเดชอำนาจเขาจะมีชัยชนะต่อผีมารซาตานความบาปความชั่วกิเลสตัณหาเนื้อหนัง เขาจะมีชัยชนะต่อการทดลองการล่อลวงการล่อหลอกทั้งหลายในโลกนี้ที่มาถึงชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆวัน และพระเจ้าจะฟังเสียงของเรา เมื่อเราร้องทูลพระองค์ พระองค์จะได้ยินเสียงของเราเสมอ เพราะเราอยู่ใกล้พระองค์ เพราะเราติดสนิทอยู่กับพระองค์ นี่คือถ้อยคำของพระเจ้าที่ได้ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าหรือเปล่า หากเราไม่ได้อยู่ฝ่ายพระเจ้า พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่าในข้อที่ห้าบอกว่าเขาเหล่านั้นเป็นฝ่ายโลก เหตุฉะนั้นเขาจึงพูดตามโลก และโลกก็ฟังเขา เขาในที่นี้ คงจะหมายถึงวิญญาณเท็จนะวิญญาณปฏิปักษ์พระคริสต์วิญญาณที่สอนไม่ถูกต้องไม่สัตย์ซื่อต่อถ้อยคำของพระเจ้าสอนเพื่อสนองตามกิเลสตัณหาของตนเองสอนเพื่อจะทำให้ผู้เชื่อในถ้อยคำของพระเจ้าอย่างถูกต้องไขว้เขวไปจากความจริงแห่งถ้อยคำของพระเจ้าอาจารย์เปาโลจึงได้กล่าวไว้ในพระวจนะของพระเจ้าว่า อาจารย์เปาโลไม่ได้เทศนาเพื่อจะเอาใจมนุษย์เพื่อจะให้เป็นที่พอใจมนุษย์แต่อาจารย์เปาโลเทศนาตามความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าในสมัยนั้นก็ไม่ชอบอาจารย์เปาโล เช่นเดียวกันในยุคนี้เพราะจะถึงเวลาที่คนจะทนต่อคำสอนที่มีหลักไม่ได้แต่เขาจะรวบรวมครูไว้ให้สอนในสิ่งที่เขาชอบฟังเพื่อบรรเทาความอยากเขาจะเลิกฟังความจริงและหันไปฟังเรื่องนิยายต่างๆแต่ท่านจงหนักแน่นมั่นคงจงอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากจงทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวประเสริฐและจงกระทำพันธบริการของท่านให้สำเร็จ ในยุคสุดท้ายนี้พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า คนจะทนฟังต่อหลักคำสอน ที่แท้จริงไม่ได้ คนจะยอมรับความจริงในพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้ เป็นเช่นนั้นไหมคะเราชอบฟัง คำเทศนาที่หนุนใจเราจะรวยเราจะดีขึ้นเราจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราพระเจ้าจะอวยพรเราพระเจ้าทรงแสนดีพระเจ้าทรงเปี่ยมไปด้วยความรักและการให้อภัยวงเล็บ <laughs> เราจะใช้ชีวิตอย่างไร ก็ได้พระองค์ก็ยังทรงอวยพรเราและให้อภัยเราและจะนำพาในชีวิตของเราหรือไม่นั่นไม่เป็นความจริง เราชอบฟัง คำสอนแบบไหนคะบางครั้งคำสอนที่มันโดนใจเราเราไม่อยากฟัง โดยเฉพาะมาตรงกับสิ่งที่เราเป็นอยู่เรายิ่งไม่ชอบหรือเปล่าเราชอบฟังคำสอนที่เต็มไปด้วยตลกปกฮาและเต็มไปด้วยสิ่งที่เราชอบนะคะให้ถูกใจเรา เรากำลังอยู่ในยุคสุดท้าย ที่คนจะทนต่อ คำสอนมีหลักความจริงในพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้ ฉะนั้นจึงมีคนสอนหลายคนที่พยายามที่จะปรับคำสอนเพื่อจะให้เข้ากับยุคกับสมัยเพื่อจะให้ตรงกับความปรารถนาความต้องการของคนในยุคนี้บางครั้ง ปรับจนไปปรับพระวจนะของพระเจ้าให้อ่อนลง เพื่อจะเข้ากับ คนในยุคนี้หรือไม่ นั่นเป็นสิ่งที่อันตรายนะคะพระวจนะของพระเจ้าเราเราปรับไม่ได้เพราะพระเยซูได้ตรัสไว้อย่างชัดเจนในพระธรรมวิวรณ์นะคะบทที่ยี่สิบสอง ข้อที่สิบแปด ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าเตือนทุกคนที่ได้ยินคำพยากรณ์ในหนังสือนี้ว่าถ้าผู้ใดจะเพิ่มเติมคำเข้าไปในหนังสือนี้พระเจ้าก็จะทรงเพิ่มภัยพิบัติที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้แก่ผู้นั้น ข้อสิบเก้า และถ้าผู้ใดตัดข้อความออกจากหนังสือพยากรณ์นี้พระเจ้าก็จะทรงเอาส่วนแบ่งของผู้นั้นที่มีอยู่ในต้นไม้แห่งชีวิตและที่มีอยู่ในวิสุทธนครนั้นซึ่งบรรยายไว้ในหนังสือเล่มนี้นี่คือพระวจนะของพระเจ้าได้เตือนเรา ในยุคนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องกลับเข้าสู่ความจริงแห่งถ้อยคำของพระเจ้าพึ่งพาในพระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าอย่างคงเส้นคงวาไม่พยายามที่จะปรับถ้อยคำของพระเจ้าไม่พยายามที่จะเปลี่ยนถ้อยคำของพระเจ้าเพื่อเราจะใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้นในโลกนี้ไม่เลยเพราะว่าในยุคสุดท้ายผู้ที่เชื่อในพระเจ้าอย่างแท้จริงจะใช้ชีวิตลำบากมากยิ่งขึ้นผู้ที่สัตย์ซื่อต่อพระวจนะของพระเจ้าและเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าจะใช้ชีวิตลำบากมากขึ้น ฉะนั้นเขาต้องพึ่งพาในพระเจ้าเขาต้องยึดพระเจ้าไว้มั่นและพึ่งพาความช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่จะทนต่อความยากลำบากภัยพิบัติหรือการต่อต้านที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาแม้แต่คริสเตียนด้วยกันเองก็จะต่อต้านกันเองในยุคสุดท้ายก็จะมีคริสเตียนสองประเภทคือคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตตามแบบโลกกับคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าอย่างแท้จริงก็จะกลายเป็นศัตรูกันในที่สุดในอนาคตนะคะและเกิดการต่อสู้ต่อต้านกันและกัน หากเราไม่ได้อยู่ฝ่ายพระเจ้าและไม่ได้ดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระองค์เราก็อยู่ฝ่ายโลกฉะนั้นเราจึงชอบใช้ชีวิตแบบโลก เราจึงพูดแบบโลกเราจึงชอบอะไรแบบโลกแบบยุคสมัยนี้ อันตรายนะคะ คุณชอบเป็นคนทันสมัยใช่ไหมคะคุณชอบอินเทรนด์ใช่ไหมคะคุณชอบตามแฟชั่นไหมนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราชอบตามแบบคนในยุคนี้ตามแบบคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าไม่ว่าเป็นดารานักร้องนักดนตรี แน่นอนถ้าเราตามแบบสิ่งที่ดีก็เป็นสิ่งที่ดีไปแต่หลายครั้งเรามักจะไม่ตามแบบสิ่งที่ดี เรามักจะเอาแบบอย่างที่ไม่ดีของคนในโลกนี้ ขอพระเจ้าทรงช่วยคนของพระองค์ที่จะรู้จักแยกนะคะ และรู้จัก ใช้ชีวิตตามถ้อยคำของพระเจ้าและให้มีความมั่นใจว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าอย่างแท้จริงคนที่อยู่ฝ่ายพระเจ้าจะฟังเสียงพระเจ้าคนที่อยู่ฝ่ายพระเจ้าจะต่อสู้กับศัตรูที่เป็นศัตรูของพระเจ้าและจะขจัดสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบออกไปในชีวิตของเขา แต่คนที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายพระเจ้าก็ชอบอะไรแบบของในโลกนี้ยังยึดติดในโลกนี้ยังพูดใช้คำนี้ว่าโอ้เราก็อยู่ในโลกนี้นะ ใครๆเขาก็ทำกันนะเราจะเป็นแกะขาวท่ามกลางแกะดำเป็นตัวแปลกประหลาดหรือ บางทีเราก็ทำตัวให้โลกยอมรับเพื่อเราจะเข้ากับโลกได้และเพื่อจะใช้ชีวิตเป็นพยานกับเขาเรามักจะมีข้ออ้าง พระเจ้าทรงเรียกเราให้ดำเนินชีวิต แตกต่างจากคนในโลกนี้ สำแดงให้คนเห็นชัดเจนว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า และเมื่อนั้นเราจะมีชีวิตที่มีชัยชนะตามถ้อยคำของพระองค์ในข้อนี้ อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ